มาในส่วนของกิจกรรมวิ่งกันบ้างนะคะ ที ที เอ็ม ได้จัดงานเทรลเดินวิ่งแนวท่อสานต่อพลังงานไทยมาเลเซียครั้งที่สองกับเส้นทางวิบากขึ้นเนินเขาบรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคักค่ะ บริษัททรานไทยมาเลเซียประเทศไทยจำกัดหรือ ที ที เอ็ม จัดงาน TTM ROW Trail สองพันยี่สิบสี่ เดินวิ่งแนวท่อสานต่อพลังงานไทยมาเลเซียครั้งที่สอง ซึ่งจัดขึ้นณบริเวณหน้าสถานีควบคุมความดันก๊าซที่ แปด ตำบลสำนักขาม อำเภอสะเดาจังหวัดสงขลา บรรยากาศนั้นเป็นไปอย่างคึกคักนะคะ มีนักวิ่งทั้งที่เป็นมืออาชีพ รวมถึงจากภาคส่วนต่างๆ ทั้งภาคราชการ ภาคเอกชน จากฝั่งไทยและมาเลเซียรวมไปถึงประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมรายการวิ่งเทรลรายการนี้จำนวนกว่า สี่ร้อย คน โดยมีนายวิเชษฐ์สายเซ้ง นายอำเภอสะเดาเป็นประธานในพิธีเปิด และมีนายมูฮัมหมัดไฟโรสบินโรสลัน ผู้จัดการใหญ่ ที ที เอ็ม นายสืบพงษ์คงขุน รองผู้จัดการใหญ่สายงานปฏิบัติการ ที ที เอ็ม ร่วมกล่าวต้อนรับและกล่าวรายงานวัตถุประสงค์การจัดกิจกรรม
เมื่อถึงเวลาของการปล่อยตัวนักวิ่งครับต่างคนก็ต่างไปด้วยใจที่มุ่งมั่นซึ่งเป็นการวิ่งตามแนวท่อส่งก๊าซธรรมชาติแนวชายแดนไทยมาเลเซียระยะทางกว่า สาม กิโลเมตรเป็นเส้นทางวิ่งเทรลที่วิ่งในแนวป่าเชิงเขาทั้งขึ้นและลงสุดสมบุกสมบันเต็มไปด้วยความยากในธรรมชาติของป่าเขาและก่อนหน้าการจัดกิจกรรมครับมีฝนตกลงมาทำให้บางเส้นทางบางจุดเนี่ยเป็นดินโคลนสร้างความท้าทายให้กับนักวิ่งเป็นอย่างมากนะครับทางนี้กิจกรรมนี้ทาง ที ที เอ็ม ได้จัดขึ้นเพื่อเสริมสร้างความเข้าใจพื้นที่เขตระบบแนวส่งก๊าซธรรมชาติไทยมาเลเซียพร้อมกับเสริมสร้างความตระหนักรู้แก่ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทั้งภายในและภายนอกองค์กรรวมถึงเพิ่มเพิ่มประสิทธิภาพในการ ในกิจกรรมเพื่อสังคม ซี เอส อาร์ และเสริมสร้างความสัมพันธ์กับหน่วยงานภายนอก สำหรับผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในพื้นที่เขตระบบแนวส่งซึ่งถือเป็นพื้นที่ที่มีความเสี่ยงสูงจากการบุกรุกและปัจจัยทางภูมิศาสตร์โดยจะได้ช่วยการเฝ้าระวังแนวเขตส่งท่อก๊าซเพื่อความยั่งยืนนอกจากนี้ครับยังเป็นการเสริมส่งเสริมความสุขของบุคลากรในองค์กรและส่งเสริมให้ประชาชนได้ออกกำลังกายมีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ครับ
We would like to promote healthy lifestyle to our staff as well as to the local communities. So by having this event, it will enhance the networking and also the relationship between T T M and also the local authorities and local communities. Uh, actually, for T T M, we will proceed with our second operation period. So the, the operation of the, the gas processing uh, plant and also the pipeline will continue for the next for twenty more years. So the collaboration between Thai and Malaysia will continue for at least twenty more years. Thank you.
ขาดไม่ได้เลยก็คือเป็นการ เพิ่มประสิทธิภาพทางด้านกิจกรรมเพื่อสังคม แล้วก็กระชับความสัมพันธ์นะครับ ระหว่างหน่วยงานราชการ หน่วยงานท้องถิ่นต่างๆ แล้วก็ชุมชนตามแนวท่อนะครับ เพื่อให้ช่วยกันเป็นหูเป็นตานะครับ แล้วดูว่าเออในส่วนของแนวท่อส่งก๊าซธรรมชาติเราเนี่ยอยู่ตรงแนวไหน บางทีมีการ ดินสไลด์จากภัยธรรมชาติต่างๆนะครับ ทางชาวบ้านหรือชุมชนหน่วยงานราชการท้องถิ่นจะได้มีความรู้ความใจ แล้วก็สามารถแจ้งมายังพนักงานหรือทีมงานบริษัททันไทยมาเลเซียได้อย่างทันท่วงทีนะครับ
หลังจากที่บรรดานักวิ่งได้ผ่านเส้นทางวิ่งเทรลแบบสมบุกสมบันกันมาแล้ว เมื่อถึงจุดเส้นชัยต่างคนต่างมาด้วยใบหน้าชื่นมื่น พร้อมได้รับของที่ระลึกคล้องคอจาก ที ที เอ็ม และขนมผูกรัก ผลิตโดยวิสาหกิจชุมชนบ้านพรุเตียว กลับบ้านติดไม้ติดมือไว้ทานเล่น พร้อมรับประทานอาหารว่างข้าวกล่องที่ทางเจ้าหน้าที่จัดเตรียมไว้ให้ ก่อนที่จะมีการมอบรางวัลให้กับกลุ่มนักวิ่งที่มีอายุมากที่สุดในครั้งนี้ คืออายุ เจ็ดสิบสอง ปีจำนวน ห้า คน คนละ หนึ่งพัน บาท และมอบเหรียญรางวัลให้กับผู้ที่เข้าเส้นชัยนะคะ สิบ คนแรก แบ่งเป็นประเภทชายและหญิง นอกจากนี้ก็ยังมีการมอบเงินร่วมสมทบทุน เพื่อการศึกษาให้แก่โรงเรียนบ้านสำนักขาม และโรงเรียนบ้านพรุเตียว โรงเรียนละ หกพันห้าร้อย บาทด้วยค่ะ